เอา นี่ครับ อู้ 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 ใส่งามๆอยู่ครับพี่น้อง อู้ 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 สวยครับ มาอีกแล้วแต้มหนึ่งครับ อู้ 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 อยู่พี่น้อง อันนี้ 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 อู้ ตัวนี้ใส่งามครับ อู้ ใส่สวยพี่น้อง ใส่สวย ต้นหลังนี้ครับพี่น้อง สายตึงอีกแล้วครับ อู้ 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 เอาอีกแล้วครับ ใส่งามๆครับ นี่ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว มาแล้วครับ นี่ครับ ใส่หน่อยครับ ใส่หน่อย พุ่น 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 ลากไปพุ่น พุ่น อู้ อู้ ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่ อ๋อ พี่น้อง กดเหลืองใหญ่ครับ อู้ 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 อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ สวัสดีครับ ผมพรานเต่าหากินเลาะทุ่งครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อนกันแล้วกันครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดโฟมปลากดครับพี่น้อง ได้เหยื่อไอ้หนังหมูหมักครับผม มาลองเบิ่งครับ บ่เคยใส่จักเทื่อพี่น้อง สูตรนี้ ลองเบิ่งว่ามันสิหมานบ่ครับ ตะขอเบ็ดก็ใส่เบ็ดเบอร์ 16 ครับนี่ ไม้ก็เป็นไม้ฮ่องบ่อเกลือเนาะครับ จะใส่เบิ่งไม้ครับ นี่ครับ ไม้น้ำขุ่นๆนี่ครับพี่น้อง คิดว่าสิมีปลากดแน่อยู่เนาะครับ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิกินหรือบ่กินครับ เพราะว่าผมบ่เคยใส่จักเทื่อเนาะครับ เหยื่อหมักนี่ลองเบิ่งเนาะครับ ว่ามันสิกินบ่ครับ สิใส่ตามข้างๆฝั่งเนาะครับ ไปเรื่อยอ้อมไปพุ้น พู้นแหละครับ ไปหาอุ้มไม้พุ้นแหละครับ ครับ ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆครับผม พาพี่พาน้องมายามเบ็ดโฟมนะครับ ที่ผมใส่ไว้เมื่อวานนะครับ พี่น้อง เหยื่อหนังหมูนะครับ พี่น้อง ครับไปลุ้นเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศยามเช้าครับ เอายังแกโฟมไปพุ่นเนาะ นี่ปลากินเบ็ดให้บ่พี่น้อง เอ้าหมดเหยื่อ อู้นั่นหนึ่งโฟมอยู่กลางคุณครับพี่น้อง หลากไปกลางคุณครับ กลางน้ำคุณ ปลายังนอนหลากไป ปลาถือได้หน่อยพี่น้องปลาถือได้หน่อยโฟมดินดินอยู่ครับ ไปครับไปเบิ้งครับ อู้น้ำเลิกเชียงเอิกพี่น้อง โฟมดินดินอยู่ครับคุณ ปลายังถือนอนนี่เนาะ โฟมจมโฟมจมพี่น้อง หลากมากครับพี่ หลากมากลางน้ำเลยครับ ครับ มันครับ ปลามันหลากแล้วครับพี่น้อง ปลาหลากมากครับพี่น้อง ปลายังครับ อู้ ตุ่นน้ำกันครับ โอ้ ปลากดครับพี่น้อง มาแล้วครับ แต้มแรกแหกหมานครับนี่ ปลากดใส่งามๆครับ สวย เอาอีกแล้วครับ หลังนี้ครับ ลากมากลางน้ำเดียวครับ พุ่น พุ่น ไปแล้วครับ พุ่น ไปแล้วครับ พุ่น ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง ลากไปแล้วครับ เอา นี่ครับ อู้ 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 ใส่งามๆอยู่ครับพี่น้อง ปลากดใส่งามๆเลยครับ เอาครับ เก็บอีกแต้มหนึ่งครับ หลังนี้เป็นยังไงครับ มีอาการครับหลังนี้ สายส่งตึงๆครับพี่น้อง อู้ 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 สวยครับ มาอีกแล้วแต้มหนึ่งครับ ปลากดเหลืองครับพี่น้อง ใส่งามๆอยู่ครับ เอา เก็บอีกแต้มหนึ่งครับ ครับ ลุ้นหลังนี้ครับผม สายส่งตึงๆครับพี่น้อง คันเฮาบ่ล่ามไว้ คันเฮาบ่ผูกไว้ มันลากไปไกลนะครับพี่น้อง อยู่บ่ อู้ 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 อยู่พี่น้อง อันนี้ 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 อู้ ตัวนี้ใส่งามครับ อู้ ใส่สวยพี่น้อง ใส่สวย กดเหลืองครับ กดเหลือง นี่ครับ เก็บอีกหนึ่งแต้มครับผม ตุ่นหลังนี้ครับพี่น้อง สายตึงอีกแล้วครับ อู้ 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 เอาอีกแล้วครับ ใส่งามๆครับ นี่ ปลากดเหลืองครับ ปลามันถืกฝนใหม่นะครับพี่น้องมันหาว นี่เอากรรไกรมาตัดยิงมันออกความครับ อันตรายนะครับเงียงมัน ปักนี่ปวดตกแปดหลอดเลยครับ ต้องตัดออกก่อนครับ นี่ ใส่งามๆอยู่ครับ กินเลิกขนาดเลย หลังนี้ครับ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว ใส่งามๆครับ โอ้ยตัวกินเลิกๆเลยพี่น้อง กดเหลืองครับ กินลึกมันกินลึกพี่เกาะข้างมันพี่ โอ้ยเบ็ดหักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ทางนี้ทรงมีอาการครับพี่น้อง มันดึงไว้พันกับไม้ไว้ครับ อันตรายเลยพี่น้อง เสร็จแล้ว มาแล้วครับนี่ครับ ใส่หน่อยครับใส่หน่อย เก็บปีกหนึ่งแต้มครับ ทางนี้ครับ มีอาการครับสายตึงอีกแล้วครับ พุ่นพุ่นพุ่นลากไปพุ่น พุ่นโอ้ โห ตัวใหญ่ครับตัวนี้ตัวใหญ่ อ๋อพี่น้อง กดเหลืองใหญ่ครับ สวยครับ เก็บอีกหนึ่งแต้มครับผม หลังนี้ครับ ใส่ในอุ้มใหม่ครับ พันทั่วทีเลยพี่น้อง เบิ่ง โอ้ ไม้หก ผมลองใส่ทั้งเป็นแปนทั้ง ไม้หกหกนะครับ ว่า อันไหนมันจะกินดีกว่ากัน มาพี่ โอ้นี่ครับ อยู่ครับพี่น้อง ตายแล้วครับตัวนี้ พันใหม่ครับไร นี่ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ส่วนหลังนี้ครับ สายตึงครับพี่น้อง อยู่ให้บ่ ทำไมแล้วครับ อู้อู้อู้อยู่ครับอยู่ ใส่งามๆครับ ทำไมแล้วพี่น้องเออ ใจเย็นครับ นี่ครับ ใส่งามๆครับผม เก็บอีกแต้มหนึงครับ หลังนี้ครับผม สายตึงครับ โอ้พันใหม่พี่น้องเอ้ย ปลดงาครับพันใหม่ อยู่พี่น้องอยู่ โอ้ย นี่ครับ ใส่งามๆอยู่ครับ มันพันใหม่ครับนี่ นี่ครับ เก็บอีกหนึ่งแต้มครับผม ลุ้นหลังนี้ครับ โอ้ เบ็ดขาดเลยพี่น้อง นี่ สงสัยตัวใหญ่เด้อพี่น้องนี่ เบิ่งห้อยแข้วปลามันถูกับเสือกขาดเลยครับ ปลายังน่ากินขาดเลยครับ เสียดายครับ ปลาบอน อันนี้เป็นไง โอ้ พันคักแท้ พอไหม โอ้ โอ้ บ่อยู่ครับ บ่อยู่พี่น้อง โอ้ ไม่อะไร ครับ ลุ้นหลังนี้ครับผม ลากมา อุ้ย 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 อู้ สวยงามครับนี่ ลากมาพันใหม่ อู้ หักบ่ออก เหนียว เหนียวครับ ใส่พันไปได้ได นี่ครับ ใส่งามๆ อยู่ครับ โอ้ ใส่สวยครับผม เก็บอีกหนึ่งแต้มครับผม อากาศช่วงท้ายแล้วครับพี่น้อง หลังนี้เป็นไง โอ้ พันใหม่ครับแท้ โอ้พันคักแท้พี่น้อง ดูว่าพันคักแท้ โอ้บ่อยู่ครับพี่น้อง ครับผลงานมื้อนี้ครับผม เบ็ดต้มใหญ่ๆอยู่ครับผม เป็นครั้งแรกที่เราใส่เบ็ดโฟมเหยื่อหมักปลากดเนาะครับ ถือว่าผ่านอยู่นะครับ ถือว่าหมานอยู่ ลองผิดลองถือบ้างครับ ใส่ตื้นแน่ใส่เลิกแน่ใส่ขางอุ้มแน่ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับผม ถือว่าผ่านอยู่นะครับ จังไดก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พรานเต่านำแน่กันแล้วกันครับพอได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้ผมพรานเต่าหากินเลาะทุ่งต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ